ละเอาน้ำจิ้มแบบไหนเอาถุงเกลือ
เอาถุงเกลือ โอ้ยเหลือเลย
ให้ maybe สิมีแหง
ซีมมาอ่าฮะซีมมาแล้วซีมมาดูมีแหงไหมซีมมาแล้ว
Maybe ฮะ
Yeah.
ออกมาเลยเด้
Yeah. แซ่บบ่สมบ่มัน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 
ส้ม
Oh, good. I like uh crunch crunchy.
Yeah.
Crunchy.
บ่ส้มแต่มัน
Okay.
ว่าภาษา
Oh, it's okay. ส้มส้มส้มหวานหวาน crunchy
บ่ส้มอย่างเดียว แต่มัน crunchy.
Crunchy. Oh, yellow.
ฮะ
<laughs> Yellow. <laughs> I see yellow T-shirt. สีเหลือง
อืม maybe ไข่แดง
ไข่แดงมั้ง
ส้ม
อ่าฮะ
บอกมียังบ่บ่ได้ฮ้อนปานใด
ฮ้อนนะ
ใช่
โอ้โหมีแต่คนที่
นั่นแหละแหละ
ฮะ
ร้อน
อ่าฮะ
อย่างน้อยก็แต่เช้าถึงดาว
เฮ้ยปานนี้ก็ยังให้ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาบ่เฮ้ย
ห้ามบ่ได้เด้
ห้ามบ่ได้วะ
เริ่มเก่า
เฮ้ยไปเอาคลาสเซ็ตของเพิ่น
เริ่มแบงเกอร์
โอ้ตาย ก็คลาสสิบสามสิบเก้าโอ้โหไม่ไผซื้อไปปะว้าว
จากเจ้าบ้าน
เฮ้ยมะพร้าวอ่อนฮะมะพร้าวอ่อนบอนี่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 
ยากเหรอ
บ่อยากขามโอ้โห ไปเบิ่งผลไม้ไปขับไป
มะขามสีทองแปลว่าอย่าง
I don't know ไปไปขับไปเบิ่งผลลักจับมาเบิ่ง
เอาไหม
แอปเปิลเกียงพี่อ๋อปูนี่
เอาสั่ง มะขาม แน่มักทุเรียนเฮ้ย ยากบ่
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
เอาบ่
มากินเม็ดปากกันนี่บ่ โอ้โอ้กลับมาก่อน
เอาบ่
เอาเอา
เอาเหรอ
โอ้นัดไปนาวใช่ไหม
เป็นไง ส้มนะ
ผมกับมันดิ
มันมันนั้น ค่อยบ่มัน
ลงมาป่ะ หรือต่ำซั่ว
บ่บ่ยากจังเลยเฮ้ย
ตกตัวตัวละร้อย ห้าสิบบาท ว่าไง
<laughs> ขับใช่ไหมเฮ้ย
With the sticky rice.
แล้วไส้กรอก
No, rice.
No? เอาคลิปบ่เฮ้ย
เฮ้ยตัวละสองร้อยเจ็ดเจ็ดนะเอาบ่ เอาบ่ตัวละสองร้อย
บ่ จะไปใส่สังแขนข้างเดียวก็จักสิพอดีบ่พอดี มันก็ดีอย่างหนึ่งนี่ล่ะบ่ได้นุ่งหยังบ่ค่อยได้ <laughs> บ่ได้หมดเงิน
อ่าฮะ
<laughs> ตามไผบ่เห็นเห็นเขาเลย เขาย่างไวๆเลย
เดินไวก้าวไวครับที่มาแล้วหนึ่งบัตรหนึ่งใบทยอยเข้าสู่ใน Concert ของเรานะครับ
เสย หลงทางเหรอ หาตามเขาพิษ
ใหม่พัชรีครับตอนนี้เดินไปด้านในอยู่นะครับ ใหม่พัชรีครับปะทะบิวติชยานะครับที่อยู่ด้านนอกครับ ทยอยเข้าด้านในนะครับได้ซื้ออยู่นอกครับหนึ่งบัตรหนึ่งใบนะครับวันนี้พบกันกับสองสามหมอลำนะครับใหม่พัชรีครับปะทะที่มาแล้วทยอยข้างในเลยครับด้านนอกอยู่ด้านนอกครับเข้าศูนย์แหล่ง Concert เราได้เลยครับหนึ่งบัตรหนึ่งใบนะครับคือวันนี้นะครับ
มีผัวเดียวมันไม่ก็มีเป็นโหลก็จะตาย ในเมื่อหาผัวที่ดีไม่ได้ก็หาผัวใหม่ให้ใหญ่ยาวกว่าเดิม ขอเสียงมันบ่มีผัว บ่ย่านผัว สด แฟนบ่ว่าบอก
บ่ว่าดอก
แฟนบ่ว่าบอก เป็นอย่างน้องจังอักอาย เจ้าบอกไม่เรื่องทุกข์ใจ ให้กราบกะได้ออกมาหาได้บ่ เว้าให้คืนยากลางคันอายออกไป สิคืออยู่บ่ แม่นอยากไปพบไปพอ แต่อายว่าบ่คือดอกนะ แฟนมาบ่ แฟนบ่ว่าก็มาเต้นหน้าห้านไม่พัชรี สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องอุดรสุปูสุขคนสุกรรมสุไฟบนลายสายเงาบนอ่อนเนินเกี่ยวจังในเอวมาหาปองอาแมนในมือนี้เชื่อว่าทุกคนที่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาในวันนี้ ต้องการมาสนุกกับทีมงานพวกเราผ่านพ้นไปกับแฝดใหม่พัชรีน้องบิวจิตสัมผัส ลูกสลาไม่พัชรีน้องบิวชัชริยามอบก็บอกความสนานหนาเวทีไอพีให้น้องในคำขึ้นนี้ รู้สึกว่าไม่สบายใจนิดนึงสำหรับสาย entertain อย่างใหม่พัชรี
บ่สบายแนวใด
จังไหนค่อยสิได้ติปเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยหาหม่องล่องให้ก่อน
หาหมองล่องให้ค่อยค่ะแม่
บ่มี
หาพี่น้องเด็ก เบียร์เด้เออหยังขึ้นมามันสิได้กินน้ำมูเด้
เดี๋ยวกับบ่มี
นั่นเห็นบ่
โอ้มีอยู่มีอยู่
เบียร์ก็มี เครื่องดื่มนู่นนี่นั่น
เออ
เออพี่น้องผู้ละคนโอ้ยอยากไปเบิ่งแม่ปัสนีอยากเอาติ๊บแม่แม่ปัสนีอยากจับมืออยากหอมแก้มจังไหนเขาจะได้หอมแก้มกัน หาบังล็อกให้ข่อยแน่เด้อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคอยมีอุปกรณ์เสริม
ใส่
นี่เด้ คอยเตรียมมาให้เจ้าโดยเฉพาะเลย
อ๋อทำการบ้านไม่ดีมา เหตุการณ์บ้านไม่ดีเถอะ
เออ
หาผู้อยู่ไกลๆเหตุจังไหนเหตุคือแม่นาคนี่บอก เด้ไปยังสี่บอก
เอาจะลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองจับเบิ่งร่วมมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวลองสัมผัสบางก่อนใส่ผู้ผู้ใดใส่ติบปะนี่
ลองเบิ่งมันหอดใส่ลองเบิ่งเอา
มันก็อยู่ไกลเถอะ
มันบ่หอดดอกข่อยว่า
ผู้หลายยุผู้หลาย ยุพี่
บ่ฮอดบ่ฮอด
บ่หอด หอดบ่
ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวลองพิสูจน์เบิ่งก่อน
เอาพิสูจน์เบิ่ง
พิสูจน์พิสูจน์
จับดีๆนะอย่ามันหล่นใส่หน้าผากคนนะ ฮอดบ่เอา
โอ้ยมันบ่ฮอด
โอ้ย
เอาจังสิส่งตัวแทน
เอาอย่าจังไหนจังสิได้เอา
ส่งตัวโอ้ยพันหนึ่ง
ยับอีกยับไปอีกยับอีกยับอีก ยับอีกได้บ่ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วโอ้โอ้คือสันแดโอ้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 เหียซะเนาะโอ้ยเหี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 ยโอ้ย
เอ้ย ว่าลองเพลงลำบากแล้วเอาติบยังลำบากก็ติบส่งตัวแทนได้บ่ ส่งตัวแทน
ตัวแทนเจ้าอยู่ใส่เอา
ตุ๊กติ๊กหน่อย
เอาสักคนมันสิปิวหนี
ตุ๊กติ๊กหน่อย เร็วๆลูกเร็วๆ
เอาสิไปจังไหนเอา
หาบอกลูกไอ้ลูกข่อยแน่พี่น้อง ป้าป๋า ป้าป๋ามีที่ลงไหม
ขี่คอป้าป่าได้ไหมอ่ะ
ขี่คอป้าป๋าได้ไหมแต่ว่าไม่มั่นใจนะว่ากลิ่นหีจะออกหรือเปล่า
ป้าป๋าบอกให้เดินอ้อมเอา
เดินเอาเอาเลยเหรอ
นี่นี่มันมีประตูหน่อยๆอยู่ข้างลำโพงเดี๋ยวป้าป่าสิ
มีประตูน้อยๆอยู่นี่
บ่คอยขี้ข้อลูกคอยก็ได้
เออ
โอ้ยหาเฮ็ดอีกแล้ว เอาเลยเอาเลยคันลงไปได้ ไปเลยตุ๊กติ๊กน้อยหมอยลามดัง
เอาเอาเอาว่าแม่นผู้ใดลูกชายเจ้าติ
เอาเอาดีดีโอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ว่าเป็นแต่ซ่องคืบว่าได้ทิปดอกกูมือนี่เอาจ้ะสิช่วงแรกลองเพลงสะก่อน ช่วงแรกลองเพลงสะก่อน ช่วงที่สองกินเบียร์เมาๆมันสิได้ใจไง
มันตั้งสิกล้าโดด
อ่า
ต้องต้องบอกกติกาพี่น้องเพิ่นก่อนว่าเป็นหยังเจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดจังซี่แต่ก่อนเพิ่นก็ให้ติดนั่นล่ะบัดนี้พอศิลปินเขามาพี่น้องเพิ่นแง่แง่แง่มามาเบียดฟอนฟิวหยังล้มทับขาก็มาปรับเงินน้ำเพิ่นเพิ่นก็เลยกันไว้
เออเมามาแล้วมันไม่ได้ว่าผู้ใดดอกแนวนี้กันเลย อันนี้ก็ถือว่าเข้าใจกัน
เออ
ช่วงแรกขออนุญาตลองเพลงสุบีน้องเขาฟังก่อนหมอกเขาบอกความสนานหนาเวทีเบียน้องสะก่อนแล้วช่วงที่สองกินเบียร์เมาเมากินดื่มเมาเมาไว้จะได้ใจใหญ่ๆเห็นแบงค์ยี่สิบเป็นแบงค์พันจบออกมาไว้เลยเดี๋ยวไม่มาสลีลงไปหาพี่หาน้องในช่วงนี้โอเคไหมคะ
โอเค
Are you ready? Are you ready? Let's go! แต่ก่อนนี้ ฉันพาตัว เพลอใจ ไปเป็นชู้ ก็เพราะไม่รู้ ว่าเธอนั้นมีเจ้าของ เธอบอกว่าโสดบอกไม่มี เลยคู่ครอง ฉันไม่รู้ จะน้ำตาน ทั้งสองทาง ตัดสินใจแล้ว ว่าต้องทำอะไรสัก อย่าง ขอหลีกทางให้ครอบครัวเธอสดใส มาสักดีๆมาเอาผัวของเธอ ไป ไม่อยากชื่อว่าแย่งแฟนใคร ให้ชาวบ้านเขานินทาเออเออ แดนเซอร์ส่งเสียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอมารู้ว่าเป็นแฟนเขาจะเป็นแฟนเราไปได้ยังไงเจ้าของเขามีเขาก็ต้องเสียใจจะแบ่งได้ไงของใครของมันฉันต้องขอลา เออ เออ จวดมา ฉันต้องขอลาแม่น้ำตาโลกขอรักโอสวงเป็นห่วงกว่าใครเป็นคนไม่ดีคาราเฟ่ต่อไปต้องตัดสินใจแยกทางลาลาอย่าเครียดเลยนะเธอจะยากเลยขอโทษขอโทษอย่าโกรธเลยนะไม่คิดจะแย่งสามีเธอมาคิดเสียเธอว่ามันเป็นเวรกรรมที่เราเคยทำร่วมกันชาติก่อนตอนนี้คงย้อนมาหาเรานะอโหสิกรรมทางเธอเลยค่ะผัวคนเดียวกันอย่าได้เจออีกเลยเอาผัวของเธอเกินไปเสียเธอ เอาผัวของเธอขึ้นไปเสียเถิดเรื่องราวที่เกิดเรื่องมันเถิดเอ้ยผู้หญิงด้วยกันเห็นใจจังเลยชายคนนี้เออลามสู่ให้ดีระวังหน่อยนะเขาเจ้าชู้มากเธอต้องลำบากมากไปกว่านี้ต้องทำให้ได้มาใจสามีระวังชายคนนี้จะทำซ้ำรอย เป็นเมียน้อยได้ปริยายเลยพี่ว่าฉันบ่ฮู้วิธีบ่มีป้ายดอกใส่ของบ่เอาดอกน้องพันโอยเต็มใจบ่อยากเป็นรองไผ ให้ควรใจ ล น้องน้องเอ๋ น้องโดนพี่ก่อนโดนพี่ก่อนมาค่อยฟังละ เหมือนคอยฟังกันจากฝั่งลาวด้วยกันสองคน พี่จูงมือน้องมาที่ศาลาข้างทางรถยนต์ นั่งคุยกันอยู่สองคนน้องก็โดนพี่กอดเปียเปีย แก้ตัวด้วยความซึ้งใจ พร้อมกับให้ไปคำสัญญา รำพันต่างๆนานาเมื่อน้องจะมาขอแต่งทันที ขอพี่เต้ก่อนยังได้บอกสักหน่อยคืนนี้ หลงไม่วางไว้ เลยเสียงดีโดนพี่กอดเต็มเต็มเห็นไปให้แขนผู้ใส่ก่อนให้จะความหลงสาว อายจนหลายมือแต่งงาน กอดมือนั้นไว้มาบางสุดของนี่ราคาแล้วไปป่าบ่มาไกล หัวใจพี่เออหัวใจเลือง่ายมันสิบอกบอกแล้วให้รอ ให้รอไม่มาขอแต่ง เนื้อเนียนนอกนา ทุกอย่างที่แพงแพง ได้ก็แล้วคำว่าแต่งนี่แสดงนี่แสดงทำไว้ จะสีใด เฮ็ด จังใด จังใดน้องอายสู้นี่ กอดน้องแน่จังเป็นคนทำสวยทำสองเป็นเลยเลยปานบอกเคยแค่น้องอาย ก็ได้ชม หัวน้องพี่ก็ได้บาย ก็ได้ชมหัวน้องพี่ก็ได้บายแก้ม พี่ก็ได้ใจ เอวกระชากเข้าไปกอดแนบกายไม่รักหรือจะยอมไม่ง่าย ไม่รักหรือจะยอมไม่ง่ายหรือใจอายก็ไม่อายดี อย่าพี่จอดมาลาพังพี่ได้ดังตั้งมา ตั้งมาไม่หาหน่อยแค่โต คิดฮอดเจ้าเคยนอนบ่ไหวว่าเรายังรอช้า สร้างเอฟเอ น้องไอ ไหลที่ก็ได้โชว์หัวนมที่ก็ได้บาย ก็ได้ชม หัวนมที่ก็ได้เลียแก้มเมียที่ก็ได้จับเอวกระชับเข้าไปกอดแนบกายไม่รักหรือจะยอมง่ายง่าย ไม่รักหรือจะยอมง่ายง่ายหรือใจหายก็มาใหญ่ดีเสียพี่จอยของแห้งลำทางกันได้ดาวแซมป่า แซมป่าน้ำตาหน่อยบอดโต คิดฮอดเจ้าเอาคิดฮอดเจ้าเอาคิดฮอดเจ้าคิดฮอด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  คิดฮอดเจ้าเฮ้ยป้าสบายว่าเราลืมรอชายสร้างเอ็ดเป็น ไอ อาจารย์เอาเสียงไมค์ที่เดียขึ้นให้หน่อยค่ะ ผู้สาวรอขอเสียงแน่ แฟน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 จ้า แฟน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 จ้า แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกแปลกหน้าเหมือนแขกตากลมผมยาวผิวพรรณก็ออกสีขาวขาวความสูงความยาวร้อยแปดสิบพอดี ผู้แม่มารักเที่ยวมาลองวองใส่เสียงทอง มาพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศีที่สุมาก่อนอายุพอประมาณ ตอนแรกไปเจอกันที่บ้านเขามาในบ้านเขาเป็นตาดาวพ่อ บรรยากาศเราอยู่สองต่อสองสบตาเยินมองเขาชักก็ใครเอา จากนั้นเขามาควงเขาไป ทางโอเร่ที่บ้านนา เห็นพ่อแม่เขาก็มองสงสารเขามีการงานอยู่ที่กอทม ความเร็วจอดมาพอตั้งหลายเทือ ความเร็วจอดมาพอตั้งหลายเทือสุขพ่อแม่โทษเขาว่าเนื้อเสือใจ จนว่าได้ มาเชียงมาความก็ขอเธอใจไปเขาล่วงเลยเขาชมเต็มในโหเต็มแต่ว่าความเขาชมเต็มในโหเต็มแต่ว่าความเขาน้ำคนเต็มเดียวเองพากัน จนว่าได้เวลาลงตีสั่ง ยังไม่มานอนจะพอจะนอนมากเลย นักบอกยงรุ่งเช้าเป็นตีห้า ว่าฉันน่าสักตาเป็นเพียงเธอ แฟนฉันนั้นทำไม เจ็บตอนกลางคืน ตาวันขึ้นน้องขับโลกโอ้โห เหลือและเก็บเขาไม่มีทางออก จอดข้างนอกเพื่อนกลางหลังไม่ไหว ฉันคิดกันจะย้อนคืนหลัง จะเดินยังเกินพามาหัวใจเว่มาแอบเป็นบ้าคลั่ง หนาวกายน้องหัวมาทำแต่หนาวความหลังมันฟังหัวใจ น้ำบอกย้อยกำไป ทางเมืองเลย หนาวกระเชือ พอได้น้องคนใด หนาวนี้น้องถึงบ่เป็น ผ้าห่มขอได้น้อง แนบข้างทางนอกก็อยู่เป็นน้ำตา น้องย้อยเป็นหอยย้อยยำยาไหลเป็นทาง น้องกอดน้ำตาย้อยวันแห้งเยี่ยม ลมพัดเติมกำพูกระดึงเขตเมืองเลย ช่วยวานน้อยลงเต้าเอ่ยบอกสาวเมืองเลยคิดถึงผู้บ่าว ไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาว ไว้ไม่ใจผู้บ่าวจะมามันสาวเว เขามีอะไรจะเด็ด เขามีอะไรจัก น้ำหมอกย้อยกำไป ทางเมืองเลย หนาวกระเชือพอได้น้องทนได้ หนาวนี้น้องถึงบ่มี ผ้าห่มขอได้น้อง แนบข้างทางน้อง